ครับผมก็ขอสวัสดีเช้าวันพฤหัสครับผม เดี๋ยวผมมีเชิญชมชุดหนึ่งชุดให้ชมนะครับผมแล้วก็จะมีกิ่งชำของเพชรบรรณาด้วย มาดูต้นแรกครับผมต้นแรกเสียบสี่กิ่งเอาไว้นะครับผมสี่กิ่งสองสีนะ อันนี้เสียบสี่กิ่งเอาไว้ ก็ไม้สมบูรณ์ดีนะครับผม แต่ดอกไม่รู้นะ ต้นที่สองก็โขดสวยดี รากสวย ต้นที่สองตัดฟอร์มไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมต้นที่สอง ก็ไม่รู้นะว่าดอกอะไรนะ ไม่รู้นะต้นที่สามเนี่ยน่าจะเป็นม่วงคำนะต้นที่สามเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเพราะใบยังอ่อนอยู่ดูยากหน่อย สำหรับไม้ต้นที่สามโคตรโตทุกต้นกระถางแปดนิ้ว ต้นที่สี่กระถางสิบนิ้ว ต้นที่สี่ดิไม่รู้นะว่าดอกอะไรนะตอนแรกว่าจะดูดอกก่อนเป็นไม้ที่ทำไว้ อ่าไม้เก่าๆแล้วนะแล้วก็มาตัด ตัดให้ออกออกฟอร์มใหม่แต่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าว่าจะเอาไว้ดูดอกก่อนว่าไม้ตัวเองก็จำไม่ได้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร ก็ทำหลายตัวเนาะ ต้นที่สี่นะ สำหรับต้นที่ห้าเสียบสามกิ่งเอาไว้ต้นที่ห้าสามกิ่งเนี่ย สองกิ่งนี้น่าจะใช่กิ่งเดียวกันไหม ไอ้กิ่งนี้คนละกิ่งนะ อันนี้กิ่งต้นที่ห้าสำหรับต้นที่หก ต้นนี้จะเป็นโชกุนนะโชกุนที่สวยอันนี้โชกุนต้นแรกที่เพิ่งออกเป็นโชกุน โชกุนแน่นอนไอ้โชกุนนั่นแหละ <laughs> โอเคไม้หกต้นนี้ หกต้นนี้ราคาพร้อมส่งทุกอย่างนะเบ็ดเสร็จเลยหกต้นนี้อยู่ที่ หกร้อย แปดสิบบาทนะครับผมมาขั้นไหนอย่าเอาไปเลี้ยงดูหกร้อยแปดสิบบาทสำหรับไม้หกต้นนี้ ก็ขอบคุณที่สุดนะหาขั้นไหนจะช่วยเอาไปเลี้ยง คุ้มมากนะหกต้นนี้มีชุดเดียวพอแล้วที่บ้านนะ หกต้นนี่หกร้อยแปดสิบบาทคุ้มที่สุดมาดูกิ่งชำเพชรบรรณาอันนี้เป็นไม้กิ่งสายพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะสำหรับไม้กิ่งกิ่งชำนะเป็นกิ่งปักชำ อันนี้ต้นที่หนึ่งกิ่งกำลังเยอะกำลังสวยนะ ต้นที่หนึ่ง ประมาณนี้นะไม้ประมาณนี้ นี่ต้นที่สองนะ ต้นที่สองก็จะสวย ประมาณนี้นะไม้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ก็ราคาพร้อมส่งทุกอย่างอยู่ที่กิ่งละ สามร้อยห้าสิบบาทจะจะห่อเบ้าให้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมอยู่ที่กิ่งละสามร้อยห้าสิบบาทเป็นราคาพร้อมส่งเบ็ดเสร็จทุกอย่าง เอาไว้อีกนานหน่อยส่งไม่ได้เพราะไม้จะโตแล้วก็จะหากล่องส่งยาก ตอนนี้ก็ยังพอส่งได้นะครับผมกิ่งละสามร้อยห้าสิบบาทนะคุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอานะครับผมแล้วก็น้องๆด้วยเผื่อท่านใดชอบคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นถ้าหากผมยังไหวก็จะมาทำงานต่อนะต้อง ตอนนี้อยากขอเตรียมตัวเพื่อจะไปทำงานต่อนะครับผมไปทำงานประจำตัวเองครับผมก็คลิปนี้มาประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ